ชีวิตไม่มีอะไรง่าย ถ้ามึงอยากสบายมึงต้องดิ้นรน ไม่ต้องแข่งกับใครหลายคน กับตัวมึงเอง ไม่ได้ทำที่ หนีไปเนาะ อยากกิน เอออยากกินก็ต้องหาวิธี เนาะลูกนี่มันก็เป็นจังซี่เนาะเนาะ บ่ได้บ่ได้ติจับไว้พี่น้องเอ้ยแต่ที่จับไว้ก็ง่ายอยู่ บ่เฮ็ดบ่ได้จักเทื่อ สับปะรดหน้านี้กำลังออกเยอะ ชีวิตไม่มีไรง่ายคือเพิ่นว่าน่ะ ถ้ามึงอยากสบาย มึงต้องดิ้นรน โอเค ตกเคียงสัก ตกเคียงกับใครหลายคน ปกติต้องทำที่จับไว้นะ ทำที่จับที่เสียบถ้ามีแขนเดียวนะ แต่นี่ผมไม่ได้ทำแล้ว ก็เลยยากสักหน่อย เคยไปอบรมอยู่ที่ศูนย์ประกันสังคม เวลามีมือเดียวต้องทำยังไง แต่ผมไม่ได้ทำทำแล้ว สับปะรด ผมชอบใส่น้ำปลานะ เพื่อนๆชอบใส่อะไรผมไม่รู้นะ สับปะรดใส่น้ำปลา โอ้กระตกกระตก อืม เนี่ยสับปะรดใส่น้ำปลา กว่าจะได้กิน ไม่ได้ทำที่เสียบไปครับ ถ้าทำที่เสียบไปมันจะโอเคกว่านี้ อย่าว่ากันได้พี่น้องเลย ผมใช้ใช้เท้าเหยียบครั้งหนึ่งไว้ <laughs> แสบๆครับ มาเลยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ